สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีฮะก็วันนี้มาเล่น
นะ
Avatar Star อีกแล้วนะครับ
จริงดิ
จริงดินะวันนี้มาอยู่กับนะ ไม่ได้แขกรับเชิญต้องเรียกว่าเพื่อนร่วมรบฮะ
รวมลบรวมรวมรวมตายกรรม
<laughs> ร่วมตายกันนะ
<laughs>
พี่ไก่ เค เอฟ ซี ฮะ อืม
สวัสดีจ้ะ
อ่า
เฮ้ยเพิ่มเพื่อนก่อนดิ
อ่าเพิ่มสิเพิ่มสิ เล่นตัวใหม่ทำไม
กู
แอดมาเลย
อยากบู๊ว่าเบื่อ assassin ชั่วคราวโอเวอร์สิบเอ็ดด้วยเราเพิ่งเล่นวันนี้เอง
อ๋อ อ่าสร้างทีมเชิญทันที หมดแล้วดิ
เชิญเลย เอาหมดยึดยึดพื้นที่
ยึดแล้วกัน
ก่อน
โอเค
อ่า
ลุย
จะได้มีคนมีไอ้นี่เยอะๆมี healing beacon เยอะๆจะได้ยืนได้นาน
อ่า วันนี้ก็มากันสองคนนะ นี่ก็เป็นระบบทีม
ๆนะครับ
ระบบทีมนี่จะจัดกันได้แค่สี่คนนะ ถ้าจัดกันแปดคนได้คงจะมันกว่านี้
ได้
เสียใจเกมนี้ไม่มีสร้างห้อง ทำไมวันนี้มันรอนานห้องนานจังเลย
กดหาปุ๊บ เอ่อนี่เป็นช่วงเวลาคนเรียนครับผม
อ๋ออ๋อเออใช่ ไอเรา ไอเรากลับบ้านเร็วเราลืมเราลืม
<laughs>
เมื่อวานวันครูนี่หว่า เออ เมื่อวานวันครู
ใช่
คนก็หยุดกันเพียบ
กดปุ๊บเจอปั๊บอะเมื่อวาน
เมื่อวานนี้เด็กเรียนอยู่บ้านเต็มเลย
กลับไปว่าเขา
ครับ เราก็เขียน
<laughs>
<laughs> อ่าโหมดยึดฐาน
โอเคครับ ตอนนี้เราเล่นเป็นเอ่อการเดียนทั้งคู่นะครับผม
นะ ใช่ เป็นการเดียนทั้งคู่สำหรับโหมดนี้ก็คือให้เราเนี่ยไปแคปเหมือนกับว่ายึด ยึดอะไรนะ เหมือนเป็นโดม
ยึดศูนย์กลางของแผนที่ครับผม
เอ่อโดมตรงกลางอ่ะ อ่า
ไป
อ่า ลุยลุย นี่ก็พา Pluto วี หนึ่งมาทัวร์อีกแล้ว โยนเบคอนไปก่อนมา เฮ้ย อ่า ยังไง
อ่าเบคอนโรยก่อนนำร่อง
เฮ้ย นี่เลย แอร์ลมโชเวอร์ เอ้ย ผมก็เล่นการเดียนสายบูนะ ธนู ธนูหลายดอกมาก
เบคอนตรงกลางเยอะแยะครับเลือดนี้เหมือนไม่ลดเลยนะครับเจ้าโจ
อ๋อ ฝั่งนี้ โอ้ย ฝั่งเรานี่ assassin สี่ อะไรนะ guardian สี่ โอเค สมดุลอยู่
โอ้สมดุลครับยาวๆเลยอย่างเงี้ยคุมตรงกลางได้ไม่ต้องคิวก็จบเกม
แม่งเบคอนกันห้าคน
<laughs> มันไม่คิดจะออกมาหน่อยอ่ะโอ้โหไปโบกกันอยู่ตรงนั้นอ่ะเยอะเลย
ไอ้สี่คน ฝั่งนู้นมันกลัวเด้
ผมเป็นคนอัพสายเบคอนมาเวลสามด้วยครับ
อ๋อ
สุดยอดเลย
อยู่ไหน อยู่ไหน นี่เลย ฟึบ นี่แน่
<laughs>
ฟึบ นี่ ฮัลโหลโชเวอร์
เฮ้ย
ฟิวฟิวฟิว
เออบินได้
โอ้ ฮิวก่อน ฮิวก่อน
เฮ้ยคนหนักมาเว้ย
ด้านข้างด้านข้าง อือหือ อือหือ คนหนักเหรอ ช่วยอยู่ ช่วยอยู่
เฮ้ยใครแย่ง
support อยู่ นี่ นี่เลย นี่แน่ อยู่ไหนอยู่ไหน ไปไหนกันหมดแล้วเอออืม
นี่ขอทำลาย เออแสดงแสดงวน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 หัวแกเออ
ข้างบนไหนโอ้โหไม่มีใครไปอยู่เลยแป๊บนึงเดี๋ยวไปอ้อมให้เออ
บินเลย
เดี๋ยวธนูไปปักปักเข่ามัน
<laughs> เอาธนูไปปัก
เออธนูไปปักเข่ามัน อ่าอ้อมมาแล้วยิงเข้าไปไม่แน่ ตายซะ โอเค เอ้ยมันยึดแล้วมันยึดอยู่ ไม่มีใครเฝ้าเลย อ้าโดนสไนโหสไนบวกแปด เอเด้สไนบวกแปดเลยทีเดียว
โอ้โหบินได้
นี่นี่นี่
sniper ตอนนี้
เอ่อนี่แค่ closed beta นะ
เริ่มจะน่า รำคาญขึ้นมาบ้างแล้วนะฮะ
ใช่ใช่ใช่นี่เลยธนูปักไปหกเจ็ดดอกตายซะชิบฟิวเลย <laughs> บินไปเลยโดนธนูปักตัว ของผมนี่เป็นสายแบบว่านะยิงธนูโดนตัวทุกเม็ดนี่ก็คือตายแน่นอนฮะแถมตายแบบอนาถด้วย เอ้ยอยู่ไหน อ่าอยู่ไหน ฟึบ ฟึบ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  อ้าวโดนแย่งซะงั้น
โอ้โห
นี่โยนเบคอนไปตรงข้างล่างฮิวพืช
สมรภูมิตอนนี้
นี่นี่เลย
สงครามขนาดย่อม
โอ้ยโอ้ มาเฝ้าด้านบนให้นะแต่ก็โดนหลอยซะงั้น ไปไป
เอ้ย
รู้สึกว่าตานี้จะชนะง่ายเหลือเกิน เอ้ยอะไรอะไรเล่า อืมเกือบตาย ไม่เบคอนไป
โอ้โห
อ้าว ทำไมตะไก่ลงไปนอนงั้น
sniper
เออ sniper ฝั่งมันนี่ สุดยอดมาก
assassin นะฮะมี assassin ด้วย
ฝั่งเรา assassin ก็ทำงานนะแต่ทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่า
assassin ฝั่งเราไร้คุณภาพครับผมกำ
<laughs> แต่ฝั่งมันไม่ยึดเลยไง
เออ ฝั่งมันได้ยิงอย่างเดียว
เอ้ยอะไรอะไร การเดียนนะนี่แน่ เออปัง
โอ้โห ผมโดน sniper ฝั่งมันเล่นเอาเล่นเอาเนี่ยตายละ
อืมนั่นดิ เอ้ยเฮ้ยอันนี้ก็เนียนเนียนเหรอนี่เลยทะลุหัวไป อะไรแล้ว อืม นี่แน่ ยังไงล่ะ นี่นี่เลยธนูธนูเยอะๆตุ้ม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 บิน <laughs> บินเลยโดนธนูอย่างนี้เออมาช็อตกันเป่าหน้า
โอ้โหบาซูก้าแรงแรง
ไหน โอ้ยข้างหลังนี่มาโถเอ้ยเอ้ยเอ้ยโถเอ้ยอยู่นี่นี่เองมามายังไงเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยไอตัวนี้ เมื่อกี้มันเอามีดฟันตูดเรานี่นี่นี่เลย ธนูยัดเข้าไปเต็มเต็มหน้าอืมอืมตายไหมเออ นี่เบคอน ห้าสิบวิก็ชนะแล้วฝั่งนู้นมันไม่ได้ยึดเลย น่าสงสาร เล่นเหมือนไม่ได้เล่น เออมาธนู เออมา เออไอ้ ไม่ตายเลย
อีกสามสิบวิอีกสามสิบวิอ้า
โอ้ยชนะอยู่แล้ว โดยจากศักยภาพแล้ว ไม่ต้องเดาเลย นี่ไง
เอ๊ะ headshot
ยังไงยังไง ฟึบ นี่ไง
โอ้ยนี่มัน battle ธนูนี่หว่า
อุ้ย เออ battle ธนู
battle arrow ไอ้เออ
ฟึบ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 
เออ
นี่นี่เลยอื้อหือ
เออโอ้โหธนูเต็มตัว ธนูเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ ต้องลอยเนาะเออลาแคนเออ
โอ้ ยแล้วเกือบแพ้เกือบตายเมื่อกี้ โอ้ได้ เอ็ม วี พี อีกแล้วเฮ้ยทำไมฝั่งนู้นมันอ๋อน่าจะฝั่งนู้นได้แล้วมั้ง
เต็ง แกได้เอ้ยฝั่งนู้นได้นี่หว่าห้าหมื่นหนู
ห้าหมื่นเลยแม่งยิงอย่างเดียว
ก็ไอตัวที่มันชอบลุยถือคนหนักมาลุยอ่ะ ไอตัวที่ชอบถือคนหนักมาลุยอ่ะ
อ้า
นั่นแหละ เอ็ม วี พี อ่ะ
อื้อหือ โอ้โห sniper บวกเจ็ดปืนมันโหดโหด
โอ้เมื่อวานดาบโบเจ็ดน่าเกลียดมาก
<laughs>
หน้ามืด
อีกตายเลยยังไม่สะสม พร้อมแล้วบอก
ยังไม่สมแก่ใจ ได้ขอรับรางวัลภารกิจแป๊บ เอ่อ โอเค พร้อม
ป่าลุยกันต่อ อ้าวกด
เอาด่านไหนเนี่ย
กดแล้วได้เลย คราวนี้กดแล้วติดเลย
ด่านอะไรเนี่ย
ยึดธงเหมือนเดิม
กำ นี่ว่าทีมเดทอ่ะแล้วแต่ โอ้ดูชื่อครับชื่อทางซ้ายน่ากลัวมากเลย
มา โอ้ คูคูคูเลยทีเดียว
คุยคุยคุยอ่า
คุยคุยคุยเลยทีเดียว
อ่าคุยคุยนะฮะจะจะ
คุยคุยคุยอ่าชื่อนี้
อ่ารายการเลยแหม
แหม
รายการทีวี
โอ้ฟังมันดู snipe assassin
โอ้ยเราชนะแล้วครับเบคอนเราเพียบ
assassin หกตัว เบคอนเราสามตัวมาโยนนำหน้าไปเลยเบคอนอ้อ
โยนน้ำร่องมาแล้ว
นี่แน่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรโอ้มีดอือ
เฮ้ยมีคนบู๊เว้ย
เอ้ย
เอาเหรอ
ก็ใช่ว่าฝั่งเราจะชนะเหมือนกันนะมันก็มีดเยอะนั่นเนี่ย อ๋อโดนฟันตาย โอ้โหแม่งกองทัพมีดนี่ว่ะ
โอ้โหโอ้โห จงทำดี
อ่ากองทัพมีดนะ แล้วไงเอ้ยฝั่งมันยึดเอ้ยฝั่งเรานี่ว่ะ นี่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 ธนูปักตัวไปอืม
ฮ่าฮ่า double kill
ยึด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 โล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  มากองกันอยู่ข้างในก่อน เอ้ยนี่นี่เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมัวชิมหายเลย อ่า เมื่อไหร่จะยึดได้เนี่ยเห็นจะยึดได้ทีไรก็หลุดทุกที เออใกล้ยึดได้แล้ว ไอ้ คนยึดทำไมต้องโดดออกด้วยไม่เข้าใจนั่นน่ะสกายยืนยืนข้างใน
อ๋อฮะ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 
อีอีนี่นี่เลยนี่แน่นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนกัน พังเสาฮิวมันนั่นโอ้ย
หิวหิวหิว
อยู่แล้วอยู่แล้ว โอ้
ไหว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 โอ้ระวังโล่มัน
โอ้ยึดได้แล้วยึดได้แล้ว
โอ้ อัดหน้าอัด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 
นี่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 ธนูอืมอืมโอ้ เจ็บ
เอาตรงกลางนี่พลาดอย่างหนัก
เออ
อัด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 
เรายึดได้แล้วก็สบายแล้ว อันนี้ก็ยิงอย่างเดียว อุ้ยอุ้ยใครหลอยตู อะไรยังไงนี่แน่
โอ้โหมันทุบมันทุบยามันทุบยา
นี่เอ้ยเอ้ย นี่โอ้ยมีดเหรออ้า อืมมันดวลมีดกันอยู่ตรงนี้
อ้าโดนตีตูด
อ่ะกรี๊ดเลยนะ
<laughs> บวกสี่
อืมไปไหนนี่นี่เลย
โดนเบคอนไปแล้วรับเสีย
เออ
โอ้โหเบคอนสามทิศ
อ่า
<laughs>
แม่งเอ้ยบังแบบอืม
โอ้เชด
นี่แน่
ยิงแม่งยิงแม่งอือเฮดช็อต
นี่เลย โอ้ รู้สึกรู้สึกเปลี่ยนไปด้วยพลังกับเบคอนสามทิศ เพิ่มยังไงก็เต็ม
<laughs> เฮ้ยทำไมมันหายไปอันหนึ่ง
อ๋ออันนึงหมดแล้วอ่าเติม นี่นี่นี่เลยธนูปักตัวไป
ใครมาใครมาเออบิน
อื้อ ต้มต้ม บินโดนธนูผมบินมาเลย
<laughs>
skill ธนูปักตัวนี่สุดยอดมาก ถ้าโดนมากกว่าสี่ห้าเมตรนี่ก็คือบินเลย โอ้
เฮ้ยข้างบนข้างบน
ค่า ค่าหนึ่งตายห้าสกอร์อนาถ ไม่เป็นไรเราทำเพื่อทีม
เขายึดไม่ได้แต่เขาจะฆ่าเราอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
เออพวกนี้แม่งโรคจิต เอ้ยนี่อะไรอะไรนี่แน่ เออ นี่แน่ โอ้แม่ skill มีดแทงก็บินได้นี่ว่ะ เห็นไหมมีคนโดนมีดแทงแล้วบินขึ้นฟ้าเลย เอ้ย เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร เอ้ยไอพวกบ้านี่ไอพวกบ้านี่เอ้ยอะไรนะโรโตะอ่ะอือหือ triple kill เว้ย ข้างบนมีตัวหนึ่ง โยนเบคอนกำลังเสริมไปนี่แน่ อืออืออะไร ทิมจังเลยเนี่ยเนี่ย ทิมจังเลย ไปไหนไปไหนหมดแล้ว
โอ้ยมีดมาไอ้ลงตรงนังไปหมดแล้วตรงกลางเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วโคตรเยอะเลย
สุดๆอะ
เอ้ยโอ้ยใครทิมใครทิมอ้า ธนู
<laughs> โดนจิ้ม
โดนจิ้มตายเลย ธนูสี่ดอกนี่ sniper ไปนอนได้เลย เรายิงได้ห้าดอก หวังว่าจะโดนทุกดอก นี่เลย นี่แน่
โอ้โหมีดอีกแล้ว
นี่แน่ นี่แน่เอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยมันจะยึดแล้วมันจะยึดแล้ว
แนวหลังมันเยอะ
อ่า
เออเออ
เนี่ย แนวกระเบื้องก็เยอะไอ้พวกเนี้ย
แนวกระเบื้อง เออ เป็นทีมที่ฉลาดมาก
อืมน่าสะบัด
นี่แน่ นี่แน่ อะไรยิงจากระยะ ระยะไกลเหรอ แล้วไง นี่ นี่นี่เลย
อืดอ่ะอืดอ่ะอืดอ่ะ
เอ้ย เอ้ย อะไร นี่แน่ นี่แน่ อ้าวตาย
เออสี่ตัวลวด
โอ้ no
โอ้เจ้าโอ้โหโอ้โหโหใครเออห้าตัว
อีไหน ไหน ไปไหนแล้ว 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 เอ้ย เอ้ย นี่ นี่เลยอืม
หกตัว
โอ้ โดนลัดนี่นะ
ลาเลยล่ะลุยแหลกโอ้ตาย
เอ้ย โดนทิ่มลอยแล้ว
โดนทิมตูดอาราเล่ทิมตูด
โอ้ อ่า นี่เลย ตัดไป สักหน่อย
อาราเล่เหรออาราเล่เหรออาราเล่ตาย
นี่แน่ เอ้ยเอ้ย
อาราเล่บิน
เอ้ย
User joined your channel.
ไกลไกล
นี่ นี่เลย
ไกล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 
ตอนนี้นะฮะมันมีคนมานะครับแพตตี้มันกับมี่นะครับ
มีมีแขกรับเชิญนะ
อ้าวสวัสดีทำเฮียอะไรอยู่คะ
อยู่ Avatar Star กำลังยึดธงอยู่
แคทโย โอ้โอ้
สวัสดีค่ะแพตตี้พวกเกมมี่นะคะอ้าว
เฮือ นี่แพตตี้มาครบสี่เลย
อ้าวเหรอไม่แพทว่าจะทำกันบ้านก่อนอะ
อ๋อ
น้องแพทเป็นเด็กดีไง
เด็กดี
จ้ะ
อ๋อโดนที่บิน
เอาป๊าป๊าเล่นด้วยเหรอ
บิน เปล่า
อ๋อนึกว่าป๊าเล่นด้วยเลยอ๋
เปล่า
<laughs> พี่เบิร์ดนั่งฟังอย่างเมามัน
อ
ป๊าป๊าเล่นอีกที
อืม
บินไป
อ๋อ
โอ้
แล้ว
โห
อ๋อน้องเห็นแล้วว่าป๊าเล่นเกมอะไร
เฮ้ย
ตายฮา
ที่ทอสมาใส่
เฮ้ยเย่ Get some city talk to my star สวัสดีครับผม
ดี
เค เอฟ ซี Gamer เจ้าเก่า
กรรมเจ้าเก่าเออเออโอเคอยู่โอเคอยู่
มัน มันไปรวมกันได้ไงวะ เอ้ยเอ้ยนี่นะ
มันไม่ใช่
เขาดับเต็มฟ้าดับเต็ม
เออล้านช็อตนะ
เออ
ตัวซ้าย
ไปไปเล่นไปแล้วแต่
โอ้ชนะ ชนะอีกแล้วโธ่มา ก็นี่ก็ มารีวิวประมาณนี้นะ โหมดยึดธงนะฮะ ชนะตลอด เอ๊ะเอ๊ะ
เบคอนเยอะก็เงี้ยครับ
ก็เทคนิคว่าถ้าอยากจะเล่นโหมดนี้ชนะง่ายๆก็ไปกับเพื่อนเยอะๆนะ แล้วก็วางแผนดีๆ นั่นเองนะครับ
คือถ้าอยากชนะจริงๆก็ guardian guardian ทุกคนครับ
การเดียนเยอะๆ แล้วก็วางวางวางอะไรนะ
วางเบคอนรอบฐานเลย
วางเบคอนรัวๆแหม
แล้วก็ที่เหลือก็อยู่ที่ความแม่นของคุณแล้วจะจัดการยังไงนะโจโจ
ใช่ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนไปแล้วครับ
ไอ้เย่เกมทำเกมที่ทอยจะไม่ตาย
สวัสดีจ้า